โอเค ใครที่ได้ผ่านมาดูในคลิปนี้นะครับ ใน EP นี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงก่อนที่จะมีรายได้ในฝั่งที่การทำ LINE OA แล้วก็มีรายได้ที่พอที่จะ อยู่ได้เป็นเดือนมีเงินเก็บแล้วก็เอาไปลงทุนได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เลยเนี่ยผมทำเรื่องของตัวสติกเกอร์เอามาขายสติกเกอร์ลายปกติแบบนี้แหละ ในยุคแรกๆเลยนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่ปี 2011 ก็เป็นหนี้ด้วย เพราะว่าไม่รู้จักการลงทุนหาลูกค้าไม่เป็นยังไม่มีการตลาดใดๆเลย จนวันหนึ่งพอมันเริ่มโตขึ้นมาจากในธุรกิจสติกเกอร์ คนยังไม่มีคนเข้ามาเป็นคู่แข่งเราเยอะนะครับ เราก็ขายของเราได้ปกติ แค่โพสต์ธรรมดาเล่นธรรมดาเปิดเพจธรรมดาอย่างเงี้ยก็สามารถมีคนเข้ามาซื้อกับเราเยอะแล้ว พอยุคหลังๆมาครับ คู่แข่งมันเยอะมาก ร้านค้าขึ้นกันเป็นแบบ โอ้โห ยิ่งกว่าต้นหญ้าแทรกกันขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าพอมันมีคู่แข่งเยอะปุ๊บเนี่ย กลไกตลาดเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือมันจะตัดราคาพอตัดราคาไปเยอะๆมากๆนะครับ มันทำให้เรา หนึ่งและใจไม่ดีสอง เราอาจจะแบบ เอ๊ะ พอมันมีคู่แข่งเยอะเราจะทำยังไงดี เราก็ต้องมานั่งคิดตลอดเวลาต้องมานั่งเหนื่อยในการที่จะต้องหาข้อมูล หรือจะต้องทำสิ่งที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าเหนื่อยได้เลยก็คือว่า เวลาเขา ลดราคาหรือตัดราคาไปนะครับ แล้วเหลืออยู่กำไรอยู่แค่1บาท2บาทอย่างเงี้ยลองนึกถึงสภาพนะครับ เพื่อนๆลองนึกถึงตามนะ กำไร1บาท2บาทเนี่ยกับต้นทุนในการที่จะซื้อมา ต้นทุนอะสมมุตินะครับ ต้นทุนมันอยู่ที่ประมาณอะ สมมติว่า1ลายแบบต่ำๆ20 บาท 22 บาท ลองนึกถ้าสมมติว่าตัวผมนะครับ ส่งผิดไป1ลายนะ ผมก็จะต้อง เสียต้นทุนไปแล้วแน่นอน สมมติว่าเสียต้นทุนไปแล้ว20 บาท ผมจะต้องใช้ในการที่จะส่งสติกเกอร์เพื่อคืนทุนตรงนี้ กลับคืนมานะครับ ผมต้องส่งไปถึง 20 ตัว ถึงจะได้ทุนคืน อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่มันเหนื่อยมากๆ แล้วก็ทำให้ผมต้องมานั่งคิดหลังจากที่เราเคยอยู่ในยุคที่มันแบบพุ่งรายได้เยอะๆจากสติกเกอร์ ก็กลายเป็นว่ามันก็เป็น หัวมันก็ตุกปักลงมาด้านล่างนะครับ มันเลยทำให้นึกถึงเลยครับว่า เจอการตัดราคาแบบนี้นะ แล้วบางคนที่เขาตัดราคาไปเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้นึกถึงว่า กลไกตลาดมันจะเป็นยังไงทำร้าย ร้านค้าด้วยกันเองขนาดไหน ยิ่งมือใหม่มาคิดราคาถูก แล้วเจอเหตุการณ์อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราส่งผิดลายเราก็ต้องส่งคืนลูกค้า ลายใหม่กลับคืนไป กว่าจะได้คืนต้นทุนเผลอๆไม่ได้กำไรด้วย วันหนึ่งหมด วันหนึ่งเนี่ยกำไรก็แทบจะเรียกว่าน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำด้วยซ้ำไปนะครับ ในบางร้าน ดังนั้นเนี่ยก็เลยมานั่งคิดต่อว่าเอ๊ะผมจะทำยังไงดี ที่จะฉีกจากธุรกิจนี้ แล้ว แต่ไม่ได้ล้มเลิกนะก็ยังอยู่ปกติเลยแต่เราจะเฟดตัวออกโดยที่เราไม่ต้องทำแล้ว เราก็เลยมาเห็นนะครับมาเห็นช่องทางที่เป็น LINE OA นี่แหละเพราะว่า LINE OA มีแชทบอทเข้ามาเล่นสามารถที่จะวางแผนในการที่จะทำ solution งานต่างๆได้ ตรงเนี้ยพอผมเริ่มเห็นช่องทางแล้ว เอาละผมก็จะเลยเริ่มศึกษาแล้วมาเริ่มศึกษาว่าตัว LINE OA เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างมันคล้ายๆเพจนะแต่มันข้อดีคือมันมีแชทบอทเข้ามาในตอนนั้นนะก็มานั่งศึกษาว่าแชทบอททำอะไรได้บ้าง ใช้อะไรเชื่อมต่อแล้วเราจะนำเสนอข้อมูลยังไงโดยที่เราไม่ต้องไปแบบเราต้องมาพูดตลอดเวลาหรือต้องมาทำการนำเสนอตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับก็เลยมาเห็น LINE Chatbot แล้วก็เลยมาลองทำดูมาลองสร้างระบบดูลองวางการ ที่คนอ่ะชอบถามอะไรเรานะครับผมก็จะ list ไว้ก่อนเลยว่ามีถามอะไรบ้าง ถามของใหม่ถามลดราคาถามเกี่ยวกับ การทำ VPN หรือนู่นนี่นั่นนะครับผมก็จะมา วางระบบวางแผนตรงนี้เสร็จปุ๊บลองมาทำดู ช่วงแรกนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็เรียกว่าเป็นของใหม่กับในณตอนนั้นพอเริ่มไปเรื่อยๆปุ๊บมันเริ่มมีคนเข้าใจในบริบทแล้วเพราะมันเริ่มเห็น use case ต่างๆขึ้นมา กลายเป็นว่า ธุรกิจนี้ผมไม่ได้ทำแล้ว คือ มันดำเนินต่อนะแต่ผมไม่ได้เอาตัวเข้าไปยุ่งอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับข้อมูลมีให้หมดเลยเขาก็แค่มาเลือกดูเลือกนั่นเลือกนี่เองเสร็จแล้วเนี่ยจากที่ รายได้ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้โฟกัสมันมากนะครับเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่ากำไรมันน้อยมากๆยิ่งถ้าทำอะไรผิดทำอะไรไม่ถูกมันก็ยิ่งน้อยไปเลยแทบไม่มีประโยชน์เลยแต่ไม่ได้ล้มเลิกนะครับก็ยังให้ระบบมันทำงานอยู่เพราะว่ามันเป็นการทำกำไรที่น้อยจริงๆเสร็จแล้วพอมาเห็นช่องทางของการทำ LINE OA ตอนนี้มันคือขาขึ้นแบบที่ผมเป็นสติกเกอร์ในยุคแรกๆเลย แล้ว มันเยอะมากกว่าสติกเกอร์ ไม่รู้กี่เท่า ผมไม่กล้าที่จะบอกตัวเลขแบบเป๊ะๆได้นะครับเพราะว่า สตาร์ทผม10,000บวกต่องาน ทั้งนั้นเลยแต่เรามานึกถึงสภาพตรงที่ผมส่งสติกเกอร์ถ้าผมยังดันทุลังอยู่ในตอนนี้นะ กว่าจะได้20 บาทกว่าจะได้100โอ้โหเหนื่อยมากแล้วไหนจะต้องไปเจอคู่แข่งอีกมากมายซึ่งในตลาดตอนนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็น LINE OA ตอนนี้อยู่นะ คู่แข่งเรามีน้อยมากเรามี คนที่ทำเป็นแบบนี้มันน้อย ดังนั้นนะครับจุดที่เราเห็นโอกาสคือ เราเข้าไปช่วยผู้ประกอบการ เราสามารถที่จะได้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่หลายแขนงที่ไม่ได้เพียงแค่สติกเกอร์เพียงแค่กลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวแต่กลายเป็นว่าเราได้ทุกกลุ่มที่เขาทำธุรกิจเราเข้าไปช่วยเขาเราอาจจะช่วยครั้งแรกเราอาจจะช่วยฟรี แต่สิ่งที่การให้ฟรีในครั้งแรกเขาก็จะรู้สึกเกรงใจ เขาก็จะต้องให้ผลตอบรับกลับมาบางเคสนะครับเขาอาจจะไม่ได้ให้เป็นค่าจ้างแต่เขาให้เป็น กำไรจากธุรกิจของเขาแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์มาให้เราอย่างเงี้ยครับ ถามว่าเราทำตลอดเวลาไหมไม่เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราวางแผนทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะเป็น flow ในการที่เราไปช่วยเขาเขาช่วยเราเขาโตเราโตจะเป็นแบบนี้เลยครับเลยทำให้เห็นว่าก่อนที่ผมจะมาทำ LINE OA แบบจริงจังเนี่ยเพราะว่าผมเห็นช่องทางของเงินที่จะเข้าแล้ว แต่ธุรกิจเดิมก็ไม่ทิ้งนะครับต่อไปเนี่ยในอนาคตที่มองไว้นะครับก็คือเราจะเอา AI เข้ามาต่อในแชทบอทแล้วเอาไปช่วยผู้ประกอบการ เจ้าเดิมที่ผมเคยดูแลนี่แหละผมก็จะไปเพิ่มฟีเจอร์ให้เขารู้สึกว่ามีอะไรที่ง่ายขึ้นและดีขึ้นผมอยู่ใน operation มาหลายสิบปี เลยจะเข้าใจว่าคน operation เนี่ยจะเหนื่อยแค่ไหนในการที่จะเข้าไปปฏิบัติการทำงานตรงนั้นทำตรงนี้แต่เราไปลดขั้นตอนให้เขา ตรงนี้เขาก็จะช่วยเราได้ เยอะมากเช่นนะครับ สมมติว่าเขาเคยจ้างคนคนหนึ่งอยู่ที่ราคา 15,000 เราเอาเข้าระบบเข้าไปช่วยแทนหน้าที่ของคนนี้แต่ไม่ได้ตัดคนนี้ออกนะ แต่แค่ว่าเราเอาระบบเข้าไปช่วย เอาคนที่เขาเคยทำตรงนี้ไปทำอย่างอื่นก็ได้ไปคิดงานอย่างอื่นก็ได้หรือเหตุการณ์ถ้าคนคนนี้นะครับเขาลาออกไปผู้ประกอบการก็ยังทำงานได้อยู่ ไอ้ตรงนี้แหละมันคือแกลบหนึ่งนะครับในการที่แบบว่าสมมติว่าเขาเคยจ้างคนนี้ที่ 15,000 บังเอิญคนนี้ลาออกแล้วไปช่วยงานที่บ้านไปแล้วแต่ด้วยเหตุผลใดๆเรายังสามารถที่จะได้รายได้จากตรงนี้กลับคืนมาหาเรานะครับเป็นคนที่เราเป็นคนที่ทำระบบให้เขาแต่เขาอะจ่ายไม่ต้องจ่ายค่า ไม่ต้องไปจ่ายค่าประกันสังคมไม่ต้องไปหาสวัสดิการอะไรให้เราให้เขานะครับแต่เราเอาระบบเข้าไปช่วยแล้วก็เอา margin ส่วนต่างตรงนี้แหละคืนมาให้เราในที่เราไปช่วยเขาเขาก็จะเห็นในมุมนี้นะครับในการที่จะทำให้ธุรกิจเขาโตขึ้นด้วยเราโตขึ้นด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรมีตลอดเวลาก็คือต้องมีความรู้และตามเทรนด์ให้ทันว่าเทรนด์แต่ละอันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วกระแสมันเป็นยังไงบ้างแล้วเรามองเกมให้ออกแล้วหลังจากนั้นนะครับเราถึงค่อยเอารายได้ตรงนี้เนี่ยในส่วนหนึ่งเอาไปเรียนรู้ต่อไปเรียนคอร์สที่ สูงขึ้นหรือไปเรียนคอร์สที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราก็ไปลงทุนด้านนี้ต่อเพื่อเอาความรู้ตรงนี้มาพัฒนาต่อนี่คือหลักการของการวนเวียนนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมเห็นช่องทางตรงนี้ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าตอนนี้นะครับอยากจะกระโดดเข้ามาในวงการนี้นะผมแนะนำเลยนะไม่เหมือนกับตรงสติกเกอร์นะผมไม่เคยแนะนำบอกว่าเอ้ยเข้ามาเลย แล้วมันแย่งกันเพราะว่า ผลลัพธ์ของการได้ของไปอ่ะมันเท่ากันแต่มันไปกลายแข่งกันเรื่องราคามันก็เลยกลายเป็นว่า โอ้เหนื่อยต่อให้คุณกระโดดเข้ามาในวงการเราเองนะคุณตัดราคาไปแค่ไหนนะ มันไม่ได้มีผลกับ ผู้ประกอบการด้วยกันทั้งหมดหรือว่าในฝั่งของ dev ด้วยกันทั้งหมดเพราะว่า ลูกค้าแต่ละเลเวลมีเยอะมากและธุรกิจมันแขนงมันโตขึ้นเรื่อยๆครับมันมีการสมมติว่าคนนี้เลิกธุรกิจนี้ไปอ่ะเดี๋ยวมีกลุ่มใหม่เจ็ตใหม่ขึ้นมาทำมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับเยอะมากๆก็เลย มาแชร์ประสบการณ์หนึ่งนะครับที่เราเคยเจอในเหตุการณ์ว่าเราทำยังไงบ้างเรา รับงานลูกค้ายังไงบ้างเราไปกว่าจะคุยได้กว่างานจะเสร็จได้เนี่ยอันนี้ผมเชื่อได้ว่าทุกคนจะต้องเจอเหตุการณ์นี้ถ้าเริ่มกระโดดเข้ามาเนาะ เราจะเจออะไรบ้างวันนี้ผมก็เลยเอามาแชร์ให้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าจะลง detail มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวใน EP ถัดไปนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมา เล่า detail ว่าสมมติว่าพอเรารับงานเนี่ยเราจะต้องเจออะไรบ้างแล้วเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในกว่าจะเสร็จงานแต่ละงานอันนี้มันจะเป็น solution หนึ่งที่อยู่ที่เทคนิคและไอเดียของแต่ละคนแต่เดี๋ยวใน EP หน้านะครับผมจะมาแนะนำในการที่จะเจาะลึกมากกว่านี้เพื่อให้ทุกคนได้มีรายได้ที่มากขึ้นและลองเอาไปบริหารจัดการทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเหมือนกับที่ผมได้ผ่านมานะครับก็จะเจ็บมาค่อนข้างเยอะแล้วค่อย เข้าใจมันก็เลยจะมาแบ่งปันให้เพื่อนลองดูนะครับใครที่ติดตามผมตรงนี้เนี่ยผมก็อยากให้ทุกท่านได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เหมือนกับ อะไรที่มันเคยผ่านมันคือประสบการณ์อะไรที่มันดีขึ้นมันคือประสบการณ์เหมือนกันแหละแต่มันก็จะไม่เจ็บปวดเท่าแบบเราไม่รู้อะไรเลยเนาะโอเควันนี้เรามีแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะวันนี้มีแค่นี้แหละบ๊ายบายครับ